กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม tanny นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาเปิดกาชาหลังจากที่ไม่ได้เปิดมาน่าจะเดือนเดือนกว่าแล้วจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเก็บสกอร์ เอ่อถือว่าเป็นครั้งที่เก็บสกอร์ได้เยอะที่สุดแล้วกัน อาจจะไม่ได้เยอะเท่าของเอ่อสตรีมเมอร์คนอื่น แต่ผมว่าเยอะที่สุดของผมแล้ว นี่เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ผม อันนี้ต้องเปิดทุกครั้ง เผื่อแบบว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากูเล่นนะครับ สามพันสองร้อย วันพอดี อ่า เราจะมาเลือกครั้งที่แล้วผมรู้สึกว่าเลือกไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ป่ะวะ หรือว่าสิบสอง วันนี้เอาหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกัน คนไทยอยู่เยอะแล้วก็น่าจะได้แบบ อวดคนอื่น วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยที่สกอร์ เอาเป็นสกอร์ธาตุก่อนแล้วกัน ไอ้พวกนี้ น่าจะดีนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวเพิ่ม rate เนี่ยผมจะเลือกเป็น อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมเพิ่มเป็น วาคิวรี่นะครับผม เป็น lead speed แล้วก็เซิร์ฟอ่ะดูตามภาพขี้เกียจพูดเยอะละ เรามาเปิดเป็นคัมภีร์อาคีก่อนแล้วกัน เช็คดวงกันหน่อย บอกว่าวันนี้เราจะไม่ซึม โห อันนี้คือกูบอกเลยว่าลุ้นอะไรไม่ได้เลยคัมภีร์นี้ กระจอกมากแต่รู้สึกว่ามัน มันแอบดวงไม่ดีว่ะ เปิดมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์แม่งไม่ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ อืม ผมว่าผมขอไปเซิร์ฟสิบแล้วกัน เซิร์ฟสิบน่าจะดีต่อใจ ของเรามากกว่า เอ้ยเดี๋ยวนะไม่แต่ไอเนี้ยถ้าถ้าเปิดได้แสงมืดในเซิร์ฟเนี้ย คือมันจะ มันจะแบบว่ามีแต่คนอิจฉา เพราะว่าผมเปิดต่อเลยแล้วกัน เอ่อต่อมาเราเป็นสกอร์ส้มสองร้อยสี่สิบใบนะครับ ไปสิบใบแรก ขอห้าดาวสักสองตัวขึ้นไปแล้วกัน ไม่หวังอะไรมาก แล้วก็ห้าดาวแสงมืดอีกใบหนึ่ง เฮ้ย ไม่กระตุก อันนี้ไม่ใช่ ผมว่าผมไม่ไม่หวังกับสกอร์ส้มดีกว่า สกอร์ส้มนี่คือหวังไม่ได้ แล้วยิ่งเรามีปีกด้วยเนี่ย คือต้องบอกเลยว่า ปีกกันผ่าแล้วกัน เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่กระตุก ไม่กระตุก โอเค ไม่ใช่ละ เออเค็มจริง ยังลุ้นได้อยู่ ยังลุ้นได้อยู่ ถึงเห็นหน้ากูเป็นอย่างเงี้ย แต่คือกู กูว่ากูก็ยังมีแอบหวังเล็กๆน้อยๆ ต้องห้าดาวสองใบ จึงจะคุ้มนะครับ ของสกอร์ส้มวันนี้สองร้อยสี่สิบใบ โอ้โห เอามาทำ เฮ้ยแต่นี่กูบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติกูได้ห้าดาวแสงมืดใบหนึ่งอะเดี๋ยวกูจะเติมแบบว่าแพ็คหอไปเลย ปกติผมสายฟรีนะครับแต่เพิ่งตะบะแตกเมื่อเดือนที่แล้วซื้อหอไปรอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดรอบนี้ได้นี่คือกูจัดให้เลย โอ้นักปลูแมลงเอามาทำหืม
Five minutes later.
โอ้สัตว์เพิ่ม rate และไอ้เพิ่ม rate เนี่ยกูจะบอกเลยว่าไอ้ส่วนใหญ่นี่คือได้ไม่ตรง rate กันทั้งนั้นเลย เฮ้ยแล้วช็อตนี้มันมาไหม อือ มันมาจริงแต่คือมันหลุด rate เลยดิ แล้วไอ้ชี้นี่นี่คือมันมันดีปะวะตัวนี้เหมือนกูแทบไม่เห็นใครเล่นเลยนะ อุ้ยแต่ speed เยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้คือกูปลอบใจตัวเองละ อ่าอย่างน้อยก็ได้ห้าดาวมาใบหนึ่ง เฮ้ยแล้วมาปะ โอ้โหมันเหมือนกระตุกตอนปลายว่ะ เริ่มเริ่มมาเริ่มผ่าเยอะแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมาละอันนี้อันนี้มันมาของจริงละ กูรู้สึกได้เลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้นี่บูชาน้ำเอ้ย เฮ้ยมันมีกระตุกตอนแรก ปีหมดแล้วปีหมดแล้ว แต่แต่นี้เริ่มหาละแสดงว่าห้าดาวมันกำลังจะแจกกูแบบเบิ่มๆเจ็ดสิบใบอาจจะได้ทั้งสองตัว เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะมันหมดแรงเลยอะพอเปิดแล้วแบบว่า energy กูหมดเลยเหมือนกูโดนดูดเข้าไปแล้ว ผมขอพลังจากทุกคนนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเพื่อให้เราได้ห้าดาวอีกตัวหนึ่งไม่งั้นคือสองร้อยสี่สิบใบเราจะคือขาดทุนที่แล้วก็เกลือเค็มแดก เฮ้ย
괜찮아. 괜찮아요.
ได้ตัวเดียว
괜찮아.
ไม่คุ้มเลยครับ เดี๋ยวนะขอก่อน
ด้วยอำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนละโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงบันดาล
ขอให้ได้ห้าดาวแสงมืดสักตัวหนึ่ง แล้วกูจะเติมเกมนี้เพิ่ม สาธุเอ่อต่อมาเราจะเป็น อ่ากับชีลมธาตุนามเลยแล้วกัน นี่มีแสงมืดออกด้วยผมเลือกเป็นนี่นะครับสองตัวนี้ น้ององเมียวกับเอ่อราชินีน้ำแข็ง ตัวที่สายโยนเธอเอ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ย ขอให้ได้ห้าดาวแสงมืดสักตัวหนึ่ง แล้วกูจะเติมเกมนี้เพิ่มเฮ้ยมืดปะ ว้าวแต่ตัวนี้นอนคลัง โอ้โหเชี่ยเดี๋ยวนะกูต้องเติมจริงเหรอเนี่ยกูขอถอนคำพูดได้ปะวะ มันมันเล่นไม่ได้เลยเว้ยตัวตะเกียคือกูไม่เคยเห็นใครเล่นเลย เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เออ เติมไหม กูอยากถอนคำพูดมากเลยเอาจริงๆนะ อันนี้ไม่กระตุกเลยโหลื่นจัดเลยลื่นจัดเลย ลื่นจัดจัดเลย มันเออไม่ไม่เติมดีกว่ามันมันตัวไม่มันใช้ไม่ได้ปะเอ้ย อันนี้นะครับเป็นสกอร์ที่มีแสงมืดออกเยอะที่สุดแล้วก็หวัง สี่ถึงห้า ดาวได้ผมว่าผมจะมากู้คืนจากสกอร์นี้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยแสงมืดออกใบหนึ่งละ ขอร้องละ โอ้โห ตัวตลกเลยไม่ขำเลย ห้าสิบใบสุดท้าย อ่ะแต่อย่างน้อยก็ห้าดาวแสงมืดใบหนึ่งละ เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกเออเฮ้ยแสงปะแสงปะอุ้ย ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ อุ้ยลีดยี่สิบสี่ด้วย เฮ้ยแสงปะ อุ้ยตัวนี้ก็ดีไดแอดไดแอดแสงโอ้ใหม่คู่เลย โอ้ดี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 ถือว่าเริ่มมาละ มันคุ้มบัวเนี่ย อันนี้ไม่กระตุก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแต่เริ่มมานะ นักบวช อ่านิวนิวอย่างน้อยก็ยังดีได้ตัวใหม่แต่ตอนนี้ผมเหลือสามสิบใบเลยนะครับสามสิบใบสุดท้ายห้าดาวแสงมืดสักใบหนึ่งแล้วกันเพื่อน โอ้โหจากจากวงมง เบื่อหน้ามึงเหลือเกิน โอ้เอาไปฟาร์มแบบว่าจนไม่รู้จะฟาร์มยังไงละ ขอสักสองผ่าแล้วกันแล้วก็เป็นห้าดาวแสงมืดใบหนึ่งไม่ขออะไรมากเลย ไม่ขอเฮียอะไรมากอือหือ ใบหนึ่งใบหนึ่งเพื่อนใบหนึ่ง สิบ สิบ สิบใบสุดท้ายขอหน่อย ห้าดาวธรรมดาก็ได้อะเอามาเหอะจริงๆโอ้โหจบกัน ต่อมานะครับมันคือ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะหวังก็คือคัมภีร์แสงมืดนะครับ ผมไม่เคยได้จากอันนี้เลย แล้วก็ครั้งที่แล้วที่ได้แสงมืดเนี่ยผมได้จากไอ้คัมภีร์รวมธาตุสี่ถึงห้าดาว เอาก่อนเลย ขอสักตัวที่ได้ใช้แล้วกัน ก็คือเอาอะเงือกแสงมาเล่นใน Guild War หรือว่าเป็นโลเออโลโบก็ได้นะครับ แสงมืดก็ก็ดีถ้ามาอุ้ยพาเลยว่ะ แต่ไม่ไม่กระตุกเลย โอ้โห ดี เค แสง อันนี้ตัวแจกโถงวะ โอ้ my god แล้วไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่สิบใบมันผ่าแค่ครั้งเดียวนะเว้ย มันแทบจะแบบว่าโอกาสผ่าอีกรอบหนึ่งมันมันน้อยมากเลยอะ ถ้าผ่าห้าดาวแสงมืดอีกรอบหนึ่งกูเติมจริง แต่ขอไม่ซ้ำแล้วก็ขอได้ตัวที่ใช้งานด้วย สาธุ นี่จะเติมจริงๆกันนะ ถ้าออกมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย โอ้เชื่อแต่มัน ไปหกใบยังมีหวังอยู่ หกใบไม่ต้องสักผ่าหนึ่ง อืม โอ้โหเชื่อคือยิ่งสกอร์มันเหลือน้อยขึ้นเรื่อยๆนี่คือกูใจไม่ดีเลย ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะมันเหลือใบสุดท้ายแล้วอะ เชี่ยเข็มปิดเลย เออเดี๋ยวนะ เราต้องเล่นของกับพวกนี้ละ เอ่อ ขอหาหน่อยยังไงต้องต้องเอามาใช้งานเอ๊ะเดี๋ยวนะกูลืมไปว่ากูไม่ต้องใช้นี้ก็ได้ นี่ผมยังเหลือนี่อยู่ ไออันนี้ เออทำไมเราไม่ถือนี่วะ ได้ได้ได้ใบหนึ่งใบหนึ่งก็ลุ้นได้ครับ อ่าสามใบสามใบก่อน สามใบ เฮ้ยแต่ห้าดาวน้อยเกินอ่ะเอาจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันมาไหม มันมันไม่มาดิ โอ้โห ลุ้นที่อะไรไม่ได้และไอ้ที่เพิ่มเรทนี่คืออันนี้ก็แบบลื่นจัดเลยอ่ะไม่ได้ โอเคนะครับวันนี้ผมเปิดไปก็ค่อนข้างเยอะเอาจริงคือ แม่ง
괜찮아.
แม่งน้ำตาจะไหลจริง มัน มันไม่รู้ว่ากูจะพูดว่ายังไงดีอ่ะ แต่เอาเป็นว่าไม่คุ้มเลยครับรอบนี้ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ผมเปิดอีกเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า เกมนี้มันเกลือจริงๆวันนี้ผม tanny ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนอัดตอนห้าทุ่มครึ่งพอดี สวัสดีครับคนเกลือ
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็นเรา